อุ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงทุกคนโอ้โหสงสัย Robux ไม่พอนะครับไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ผมได้ทำการเติม Robux มาเพิ่มแล้วนะครับเพื่อที่จะมาเปิดเซิร์ฟวีให้ทุกคนได้เล่นกันต่อนะครับคือแบบพี่ยอมอดตายได้นะครับผมแต่ทุกคนต้องมีเซิร์ฟวีเล่นนะครับมาทำการต่ออายุกันเลยนะครับผมโอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้เข้ามา Roblox นานเลยนะครับผมโอเคนี่นะครับผมก็ทำการเปิดเซิร์ฟกลับคืนให้แล้วนะครับผมนี่เป็นไงครับพี่อดตายได้นะครับผมแต่ว่าทุกคนต้องมีเซิร์ฟวีฟาร์มนะครับผมนี่เป็นไง4เซิร์ฟแล้วนะครับผมโอเค
ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหม ลงดัน Ultimate แล้วตาย หา key เอเลี่ยน X ไม่ได้ หาเกาะเวบิกไม่เจอ ดาบแอสคารอนไม่ยอม drop สักที หรือว่าจะเป็นหาไอเทมต่างๆในเกมไม่ได้ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไป เพราะมี C Film Shop บริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆใน Omni X ในราคาที่ถูกที่สุด การันตีโดย CFILM V2 สำหรับใครที่สนใจ สามารถทักเฟซได้เลย ลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะครับผม
และวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป map Omni Blox นะครับผมเป็น map ที่แบบว่าจะพูดยังไงดีครับผมท่านผู้ชมเคยเล่นเจ้า Blox Fruits ไหมครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงเกมก่อนนะครับผมลืมเปิดเสียง เป็นไงเสียงเพลงมาอย่างนี้บางคนอาจจะได้เห็นคลิปนี้ใน YouTube Short ไปแล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เป็นคลิปวิดีโอเต็มนะครับผมนี่เป็นไงอุกกาบาตตกลงมาแล้วไงต่อฟึบสำหรับเอฟเฟกต์ภาพนะครับผมมองว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นไงเจอกับกล่องปริศนาไม่ใช่ดิมันคืออุกกาบาตตกลงมานะครับผมและข้างในก็เป็น Omnitrix นั่นเองนะครับผมนี่ไงคือตามในเรื่องเลยนะครับผมสำหรับ cutscene การเปิดตัวนะครับ map นี้ถือว่าเฟี้ยวมากๆนะครับแล้วก็ทำโมเดลออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมโอเค cutscene ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน map กันเลยสำหรับเจ้า map นี้นะครับผมเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า map นี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมกำลังพัฒนาอยู่นะครับเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่ามันเหมือน map นึงนะท่านผู้ชมรู้จักเปล่าให้ทายว่า map อะไรนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเหมือน map อะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่ว่ามันคล้ายๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมนี่เป็นไง นี่ดูดูดู อุ้ยเขาเรียกว่าเดินชมจันทร์นะครับวันนี้ปุ๊บปุ๊บเป็นไงเป็นไงเป็นไงเหมือนปะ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 เหมือนไหมเหมือน map ใดแบบนึงเลยนะครับผมโอเค map ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหุ่น dummy หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมมันจะเป็นโมเดลตัว test นาฬิกาครับผมเอฟเฟกต์นาฬิกาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่ายังไม่อยู่ในตัวผมนะครับเพราะว่ายังพัฒนาไม่เสร็จนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเอฟเฟกต์ Omnitrix นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นภาคคลาสสิกอยู่นะครับผมกำลังทยอยอัปเดตเอเลี่ยนอยู่นะครับผมคุณภาพกราฟิกก็ประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะมีแสงสีเสียงสวยงามมากนะครับผมนี่เป็นไงเฟี้ยวป่ะดูดิโอ้นี่เดินชมจันทร์ของซันจิหรือเปล่าครับเนี่ยโอเคสำหรับเจ้าเอเลี่ยนตอนนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด4ตัวนะครับผมก็จะมี Heat Blast อัปเกรดนะครับแล้วก็อ๋อ Diamond Head เนาะแล้วก็เจ้าฟอร์มนะครับผมตอนนี้ก็ อนาคตอาจจะมี Sting File แล้วก็กดฟิกเข้ามานะครับผมไปดูใน Sneak Peek ได้นะครับผมสำหรับใครที่จะเอา Discord เกมนี้นะครับผมก็สามารถไปเอาได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมสำหรับตัว map ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในเมืองก็เป็นประมาณนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมเฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ map นี้นะครับผมกำลังจะเปิดตัวนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผมเขากำลังทำโมเดลให้มันเสร็จอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอเลี่ยนกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าเอเลี่ยนใน map นี้นะครับผมก็เอาตัวแรกก่อนเลยนะครับสำหรับฮีสบัสนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงและ map นี้นะครับผมสำคัญที่สุดก็คือ cutscene ในการแปลงร่างนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง เป็นไง โอ้โหเฟี้ยวปะนี่เป็นไงเฟี้ยวจัดท่านผู้ชม map นี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าโมเดลฮีสบัสก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นไงสวยปะเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ไฟๆเนาะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวจัดเลยนะครับสำหรับเจ้า Heat Blast โมเดลนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใช้ skill นะครับผมให้เรากด1นะครับผมหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ครับก็จะมีเฮ้ยมันเหมือนอะไรไหมมันเหมือนไหมมันเหมือน map ไม่อยากจะพูดนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรนะครับผมทำออกมาในแนวเบเทนสวยมากนะครับผมผมยอมรับว่าแบบนี้คือเอฟเฟกต์อลังการมากนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับคือเป็นคู่แข่ง Omni X ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับ skill F ของ Heat Blast นะครับก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะขี่หินแบบเขาเรียกเป็นการบินแล้วกันขี่หินแล้วก็บินได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเฟี้ยวจัดเลยเอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill ในการบินของเจ้า Heat Blast นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill C กันบ้างผม skill C ก็จะเป็นการ ฮะ เหมือนเป็นการพุ่งหรือเปล่าอ๋อเป็นการพุ่งแล้วก็ปล่อยไฟหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill X กันบ้างผม skill X ก็จะเป็น อุ้ยเป็นการเคลี้ยงลูกไฟไปแบบนี้เลยนะครับผมไฮไลท์ก็น่าจะ skill Z หรือเปล่า skill Z ทำอะไรได้นี่เป็นไง ทำอะไรอ๋อเป็นการปล่อยไฟไปแบบนี้เลยนะครับผมเฮ้ยแต่ว่า skill V นะก็สวยนะเดี๋ยวดูสึโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill สุดท้ายนะครับ skill ไฮไลท์ของเจ้า Heat Blast นะครับก็คือ skill V นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง เปลี่ยน skill ไฟเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็สร้าง damage แบบนี้เลยนะครับผมเฟี้ยวจัดนะครับผม โอ้โหแล้วหมุนโอ้โหแล้วหมุนเป็นพายุทอร์นาโดนะครับผมโอเคตอนนี้ Heat Blast ก็ตัวร้อนจัดเลยนะครับผมต้องไปกินยานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเอฟเฟกต์ Heat Blast นะครับผมแล้วก็ skill เมื่อเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยนะครับเอฟเฟกต์ skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมอย่างเช่น skill F เนาะโอเคนี่ skill F ก็จะเป็นการบินตอนนี้ก็จะเป็นการนอนแล้วบินนะสำหรับเจ้า Heat Blast นะครับผมตอนนี้ก็เฟี้ยวจัดเลยนะครับผมเป็น Heat Blast ตัวสีฟ้านะครับผมสีฟ้าก็ไม่ใช่แบบ Heat Blast เป็นหวัดนะครับผมมันก็คือ Heat Blast แบบร้อนแบบร้อนจนเป็นไฟสีฟ้านะครับผมโอเคเมื่อเราบินตรงมานะครับผมก็จะเจอกับเจ้าสวนสนุกของซัมโบโซนั่นเองนะครับอนาคตอาจจะเป็นดันอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับ map นี้เนาะมาดู skill C กันบ้างผม skill C ก็จะเป็นการพุ่งแบบนี้เลยนะครับคล้ายกับ Heat Blast ร่างสีเหลืองแล้วครับก็จะต่อยรัวๆแบบนี้นะครับผม map นี้น่าจะสนุกนะเพราะว่าเป็นการ combo คล้ายๆกับเจ้า Blox Fruits เลยนะครับ ว่าจะไม่พูดถึงเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็พูดได้นะครับผมส่วน skill X นะครับผมจะเป็นการ ทำอะไรได้อ๋อเป็นการโยนไฟสีฟ้าไปแบบนี้นะครับส่วน skill Z ก็จะเป็นการนี่ครับยิงลำแสงไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมส่วน skill V ก็จะเป็นการ น่าจะสร้างพายุทอร์นาโดโซกัสหรือเปล่านี่เป็นไงทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็จะกลับเป็นไฟธรรมดาหรือเปล่าไม่น่ากลับนะครับผม โอเคแต่เมื่อเราแปลงร่างเป็นไฟสีฟ้าแล้วนะครับผม damage เราก็จะแรงขึ้นนะสำหรับ skill ไฟเนาะโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Heat Blast นะครับวิธีการคืนร่างก็ฟึบ แบบนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็กลับเป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับผม อ้าว นาฬิกาหาย ไม่เป็นไรครับผม map นี้ก็ไม่แปลกนะครับที่จะ bug นะครับ เพราะว่ายังพัฒนาอยู่นะครับผมยังไม่ได้เปิดให้เล่นเนาะ แต่ถ้าเปิดให้เล่นแล้ว bug นะครับผม อันนั้นแปลกนะครับผม แต่ว่าอันนี้กำลังพัฒนาอยู่ก็ไม่แปลกนะครับผม เอฟเฟกต์ภาพก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่สวยจัดเลย ข้างในมีอะไรหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็เหลือเอเลี่ยนอีกประมาณ 3 ตัวที่ยังไม่รีวิวเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการ re map เข้าใหม่ก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ map ก็ยัง bug อยู่นะครับผม ถ้าจะทำเอเลี่ยนหนึ่งตัวก็คือต้อง re หนึ่ง map เลยนะครับผม โอเค ต่อไปก็คือเจ้าเอาอะไรดีฮีปาแล้วก็โฟอาร์มนะครับผม แปลงร่าง ฟึบ นี่ โอ้ย เสียงเอเลี่ยนฟอนนั่นเนี่ย โอ้โห โอ้โห โฟอาร์ม มีเสียงปะ อ๋อนะมีเสียงนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับเจ้าโฟอาร์มนะครับผมโมเดลประมาณนี้นะครับผม ตัวมันๆนะครับ เอฟเฟกต์มันวาวนะครับผม โอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้าโมเดลโฟอาร์มนะครับผม โอเคสำหรับสกิล F ของโฟอาร์มนะครับก็จะเป็นการกระโดดเหรออุ้ยกระโดดไกลมากคุณผู้ชม คือกระโดดจากตรงนู้นมาตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนสกิล V นะครับก็จะเป็นการ อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย หยิบหินออกมาทุ่มเหรอทำไมตัวมันลอยวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวดูสกิล C บ้างผม สกิล C ก็จะเป็นการวิ่งชนแบบนี้เลยนะครับผม โอเค ส่วนสกิล X ก็จะเป็นการ ทุบพื้น โอ้โห เอฟเฟกต์อลังอยู่นะ map นี้เอฟเฟกต์อลังจริงคุณผู้ชม ส่วนสกิล Z ก็จะเป็นการ โหตบเหมือนเป็นการโฟอาร์มตบแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ลมออกมานะครับผมเหมือนเป็นการสร้างคลื่นกระแทกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสกิล V กันใหม่ครับ สกิล V ก็จะเป็นการหยิบหินออกมาแบบนี้แล้วก็ทุบป้อม โอเคเหมือนเป็นการสร้างความเสียหายเป็น area เนาะ เป็นวงกว้างเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าโฟอาร์มนะครับผม โมเดลประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เป็นไง กระโดดโคตรเฟี้ยวท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยสำหรับตัวต่อไปนะครับ ก็คือด้านของเจ้าเอา Diamond Head ก่อนเลยกัน Diamond Head นั่นเองนะครับผม เอฟเฟกต์การแปลงร่าง นี่ มาแล้วครับผม นี่เป็นไง เป็นไง เฟี้ยวจัด โอ้โห นี่ โอ้โห โคตรเฟี้ยวท่านผู้ชมสำหรับ Diamond Head อ่ะ เมื่อแปลงร่างออกมาแล้วนะครับผม ก็โมเดลประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เป็นไง โมเดลของเจ้า Diamond Head นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสกิลกันบ้างผม สกิลของ Diamond Head นะครับผม สกิล F ก็จะเป็นการอ๋อ มันเป็นการสไลด์นะครับ คล้ายๆกับสกิลบินของฮิตบัสเลยนะครับว่าแต่ตัวนี้จะบินไม่ได้นะครับ มันจะเหมือนแบบ มันจะเหมือนกาวนะ มันไม่ได้เหมือนเพชรนะสำหรับสกิล F นะครับผม ก็คือแบบก็ได้อยู่นะครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวสกิล V บ้างครับผม สกิล V ก็จะเป็นการ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร แทงเพชรลงพื้นนะครับผม แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เพชรออกมานะครับผม โอเค เดี๋ยวสกิล C กันบ้างครับผม สกิล C อุ้ย ทุบพื้นแล้วไงต่อ อ๋อ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ออร่าเพชรออกมาแบบนี้เลยนะครับผมเฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวเรามาดูสกิล X กันบ้างครับผม ทำอะไรได้วะ เอาสกิล X สกิล X คืออะไรอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบนึงครับผม เอากด เหมือนเป็นยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าครับ เหมือน uppercut เหรอ ดูสกิล Z กันบ้างครับผม เฮ้ย ผมชอบ อันนี้ผมชอบ ดูดิ ยิงเป็นการยิงเพชรออกไปนะครับ แล้ว cooldown ไวด้วย ฟึบ ใช้ PVP น่าจะมันนะครับแบบนี้ ดูดิ ปุ๊บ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 เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวคุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้า Diamond Head นะครับผม เฟี้ยวจัดเลย แต่ผมสกิล X มัน uppercut เหรอวะ แต่ผมชอบสกิล Z ที่สุดแล้วของเจ้า Diamond Head อ่ะ เนี่ยเป็นไง เฟี้ยวปะโอเค สกิล V ใหม่ สกิล V เป็นการ โอ้โห นี่ไง ไม่ bug ละ เป็นการเอาเพชรแทงลงพื้นนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์เด้งออกมา ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Diamond Head นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันเลย คืออัปเกรดนั่นเองนะครับผม และตัวสุดท้ายที่เราต้องรีวิวนะครับ คือด้านของอัปเกรดนั่นเองนะครับผม แปลงร่าง นี่เป็นไง ฟึบ ฟึบโหแขนงอกเป็นไงแขนงอก ฟึบ นี่โหเฟี้ยวจัดท่านผู้ชมอัปเกรดคือแบบโอ้สุดจัดอะประมาณนี้ครับโมเดลประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าอัปเกรดนั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้ถือว่าได้อยู่นะก็ไม่แย่นะครับผมเอฟเฟกต์น่ารักนะครับผมโมเดลน่ารักนะโอเคเดี๋ยวดู skill บ้างผมกด1ก่อน กด1นะครับผมก็โหตั้งการ์ดเลยนะครับผมโอ้โหอันนี้นักมวยป่ะครับเนี่ยอันนี้ลูกศิษย์บัวขาวนะครับผมลูกศิษย์พี่บัวขาวฟับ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 โอเคเดี๋ยวดู skill F กันบ้างผม skill F ก็จะเป็นการทำอะไรได้อ๋อเหมือนเป็นการ dash หนึ่งทีนะครับคล้ายๆกับ forearm กระโดดหรือเปล่า ปึ๊บ เดี๋ยวลองใหม่ ปึ๊บอ๋อเป็นการ dash นะครับผมโอเคส่วน skill V นะครับก็จะเป็นการ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย skill V สวยมากท่านผู้ชมดูเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง1 2 3เอากด โอ้โห skill นี้น่าจะรุนแรงนะผมว่า skill นี้แรงแน่ๆเลยส่วน skill C ก็จะเป็นการ อ๋อเหมือนเป็นการยิงลำแสงหรือเปล่าเดี๋ยวลองใหม่ครับผมเอาอย่างละ2รอบ เอาใหม่ skill C ฟึบ เฮ้ยถือว่าได้อยู่นะครับผมสำหรับ skill C เป็น skill ระยะสั้นเนาะส่วน skill X ทำอะไรได้ อ๋อมันเป็นการสร้างลูกบอลระเบิดเป็นวงกว้างนะครับผมอีกรอบนึงครับอีกรอบนึงเผื่อท่านผู้ชมดูไม่ทันนะ บึ้มแบบนี้เลยนะครับผมส่วน skill Z นะครับผมก็จะเป็นการ ยิงแบบนี้นะครับผมแต่ว่าไม่อลังการเท่า skill C ป่ะอันนี้ไม่มี damage แน่ๆเลยโอเค บัม ถือว่าเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า map นี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเต็ม 10 ให้กี่คะแนนนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า map OmniBlox นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับผมก็ถ้าอนาคตเปิดแล้วยังไงผมจะมาแจ้งให้ทราบครับผมแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่า map นี้อนาคตมี Alien Force มี Ultimate แน่นอนนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผมคุยกับเจ้าของ map นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเขาทำแน่นอนนะครับผมแต่ก็ต้องใช้เวลานะเพราะว่า map เพิ่งเปิดนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมถ้า map นี้เปิดก็ฝากทุกคนมาลองเล่นกันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นเท่านี้ละกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายปึ๊บโอ้โหผมชอบมากเลยอ่ะเฟี้ยวจัดเลยจุ๊บๆ